คุณผู้ชมครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมอบยางยืดเหยียดเพื่อสุขภาพจากใจจิตอาสานะครับกิจกรรม GLO Forwarding of Happiness นะครับรวมพลังแห่งการให้ส่งต่อพลังความสุขเพื่อคนไทยนะครับให้กับศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานครับ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและนางตุ้มทองมุกสิกรัตน์รองผู้อำนวยการมอบยางยืดเหยียดเพื่อสุขภาพนะครับให้กับศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานโดยมีนายแพทย์พรากรศรีนิธิวัฒน์รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์รักษาการแทนผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานเป็นผู้รับมอบนะครับณอาคารผู้ป่วย 20 ชั้นห้องกายภาพชั้น 4 ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานครับ
โรงพยาบาลชลประทานก็เป็นพันธมิตรกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาด้วยดีนะครับ เราก็จึงนำอุปกรณ์ยางยืด 200 เส้นวันนี้มามอบให้นะครับในแผนกกายภาพบำบัดนะครับของโรงพยาบาลชลประทานนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการที่เป็นผู้ร่วมให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ได้ทำอุปกรณ์ยางยืด200จำนวน 200 เส้นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมย้ำมาเสมอนะครับว่า ผู้ให้เนี่ยมีความสุขนะครับผู้รับสุขใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถึงแม้จะเป็นหน่วยงานที่หาเงินเข้ารัฐนะครับแต่เราก็ไม่ละเลยนะครับไม่ทิ้งคนไว้ข้างหลังนะครับตอกย้ำความเป็นการเป็นผู้ให้ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอบคุณครับ
โดยพันโทหนุนสันสนาคมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการกล่าวตอนท้ายนะครับว่าขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นผู้ให้นะครับส่งต่อความสุขเพื่อคนไทยร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับและขอยืนยันนะครับว่าการให้คือรางวัลที่ดีที่สุดนะครับที่จะสร้างความสุขอย่างยั่งยืนต่อไปครับ